ไปดูปัญหาเพื่อนข้างห้องกันหน่อยห้องเช่าบางทีมันก็ติดติดกันเวลาข้างห้องทำเสียงอะไรมันก็จะได้ยินเสียงนะฮะล่าสุดเนี่ยเขาบอกโอ้โหทะเลาะกันมานานข้างห้องชอบชอบทำเสียงดังคุณผู้ชมกึกกักกึกกักเวลาดื่มเหล้าก็เสียงดังล่าสุดออกไปมีปากเสียงกันมันจบไม่ลงเอาปืนยิงกันตายเลยนะฮะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้มันคือลานจอดรถหน้าห้องเช่าในเป็นห้องเช่าชั้นเดียวติดติดกันกำแพงติดกันอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีผู้ก่อเหตุคือนายวีรพัฒน์บัตยาหรือว่านายน้องอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาเอาปืนจุดสามแปดไปยิงศีรษะ
ใช่
นะฮะนายธวัชชัยหรือว่านายบาสก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะอายุเพียงสิบหกปีเขายิงเสร็จปุ๊บเขาหลบหนีไปญาติเนี่ยพาตัวในบาสคนที่โดนยิงเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะฮะตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะอยู่ที่โรงพยาบาลชะอำแล้วส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนายบาสเสียชีวิตแล้วเพราะว่าโดนยิงศีรษะนะฮะอาการหนักมากตำรวจก็พยายามรวบตัวคนที่ก่อเหตุรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ไปขอศาลออกหมายจับนายวีรพัฒน์เร่งติดตามตัวจนบ่ายสองโมงของเมื่อวานเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมอบตัวนะตำรวจก็เลยต้องคุมตัวเขาไปค้นหาปืนจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุแล้วเขาเขาพบว่าเขาไปใส่ถุงพลาสติกใสไปซุกซ่อนในร่องระบายน้ำเนี่ยฮะก็เลยพาไปชี้จุดนะที่บ้านหุบกระพงนะฮะตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำนะฮะไปตรวจสอบนะฮะพบกระสุนในลูกโม่สี่นัดนะฮะในรังเพลิงลูกโม่หนึ่งช่อง นะฮะทางด้านของนายวีรพัฒน์เนี่ยยอมรับนะฮะว่าผมเนี่ยเป็นคนยิงเขาเองยิงในบาสนี่แหละเพราะว่าก็โมโหนะฮะส่งเสียงดังตลอดเวลาล่าสุดกินเหล้าเสียงดังเอะอะโวยวายไม่พอใจก็มีปากเสียงกันก็เลยเอาปืนเนี่ยยิงนะเสร็จแล้วก็เอาไปซ่อนเอาไว้นะฮะแล้วก็หยิบปลอกกระสุนที่ยิงนะหนึ่งนัดไปโยนทิ้งนะขณะที่เขาหลบหนีเบื้องต้นตำรวจสภ.ชะอำเนี่ยคุมตัวนายวีรพัฒน์ดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาและยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ